Telemedicine คืออะไร การแพทย์ทางไกลคืออะไร วันนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ หมอแพร แพทย์หญิงปัสวีแสงชาติค่ะ อายุรแพทย์ประจำโรงพยาบาลยโสธรค่ะ วันนี้นะคะ โรงพยาบาลเรามีโปรเจกต์ใหม่นะคะ ที่จะเกิดขึ้นเพื่อดูแลคนไข้ของเราในเรื่องของ telemedicine ค่ะ นั่นก็คือการแพทย์ทางไกล เนื่องจากปัจจุบันเนาะพ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ยเดินทางมาไกลมากๆ แล้วก็บางคนต้องเหมารถเสียค่าใช้จ่ายมากมาย อาการมันก็พอดีอยู่ เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราทำยังไงดีให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้เข้ามารับบริการแบบไม่ต้องเสียค่ารถมาได้ไหม นั่นก็เลยเกิด telemedicine ขึ้นมาหรือการแพทย์ทางไกลนั่นเองค่ะ และอีกทั้งนะ การที่เข้ามา OPD อายุรกรรมเนี่ย คนไข้แออัดไม่มีที่จะนั่งเพราะว่ารอรับบริการกันเยอะ งั้นเราก็คัดเลือกผู้ป่วยบางกลุ่มสิที่อาการก็ดีอยู่ ผลเลือดก็ดีอยู่ ให้ดูแลที่บ้านนั่นก็เลยเกิดการแพทย์ทางไกลขึ้นมาค่ะ ช่วยเหลือผู้ป่วยกลุ่มที่อาการดี บ้านไกล ลดความแออัดที่โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ ขั้นตอนการรับบริการ telemedicine หรือว่าการแพทย์ทางไกลของโรงพยาบาลยโสธรค่ะ ข้อแรกพยาบาลที่รับผิดชอบเนี่ยจะโทรหาผู้ป่วยในเช้าวันนัดผ่านระบบหมอพร้อม เพื่อซักประวัติไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตอะไรต่างๆค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับบริการกับแพทย์ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ถึงเวลานัดแล้วถึงคิวแล้ว พยาบาลจะต่อสายหาผู้ป่วยโดยผ่านระบบหมอพร้อมเพื่อให้แพทย์และผู้ป่วยได้คุยกันค่ะ และข้อที่ 3 ค่ะ แพทย์จะทำการตรวจค่ะ ในระบบหมอพร้อมผ่านคอนี่แหละค่ะหรือผ่าน telemedicine ของเรานี่แหละค่ะ โดยการซักประวัติตรวจร่างกายทางคอได้นะคะ แล้วก็ให้การวินิจฉัยรักษาการปรับยาก็คือพูดตรงนั้นเลย เหมือนมาตรวจจริง ๆนะคะ และที่สำคัญสุดท้ายก็คือให้วันนัดวันต่อไปค่ะ การรับยาผู้ป่วยที่รับบริการ telemedicine หรือการแพทย์ทางไกลค่ะทางเรานะคะจะจัดส่งยาผ่านไปรษณีย์ด่วนพิเศษหรือ EMS นั่นเองค่ะ 2 วันถึงบ้านค่ะ โดยสิทธิ์บัตรทองไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ สิทธิ์ข้าราชการเบิกจ่ายตรงจ่ายปลายทาง 60 บาทค่ะ